เป็นฝ้าลึกดูแลยากมาก มีโอกาสฝ้าจางหรือไม่ วันนี้มาตอบคำถามจากเคสลูกค้านะคะ ที่เป็นกังวลเนื่องจากว่าในผิวแต่ละคนนะคะที่เป็นฝ้า ก็สามารถมีทั้งฝ้าตื้นแล้วก็ฝ้าลึกในคนคนเดียวกันได้ ลักษณะของฝ้าของลูกค้านะคะ ก็คือบริเวณโหนกแก้มบริเวณแก้มเนี่ยจะเป็นฝ้าค่อนข้างจะตื้น แต่บริเวณหน้าผากเป็นฝ้าลึกทีนี้เวลาที่ดูแลฝ้าแน่นอนว่าฝ้าตื้นเนี่ยจะจางลงได้เร็วกว่า ส่วนฝ้าลึกต้องใช้เวลาและต้องใช้ความอดทนค่ะสำหรับเคสลูกค้าเนี่ยบอกว่าดูแลฝ้าด้วย KETHY มาประมาณ สี่ เดือนแล้ว ฝ้าที่ตื้นๆมันจางลงแล้วหน้าขาวใสดีแล้ว แต่ในส่วนของฝ้าลึกมันเริ่มจางแต่ยังต้องใช้เวลาใช้ความอดทน จึงบอกว่าวันนี้เนี่ยมาขอกำลังใจขอความมั่นใจนะคะ เกดก็จะมาเล่าสู่กันฟังว่าในลักษณะของการการเป็นฝ้าลึกให้มั่นใจได้ว่าถ้าเราดูแลอย่างถูกวิธี สามารถทำให้ฝ้าจางได้ ในลักษณะของฝ้าต่างๆที่อยู่บนใบหน้าเรานะคะ เราต้องรู้สาเหตุ ดูแลให้ตอบโจทย์ แล้วก็ดูแลอย่างปลอดภัย ตรงนี้สำคัญมากๆ เพราะหลายคนถ้าเกิดว่าใช้เวลานานต้องใช้ความอดทน บางครั้งมันก้าวข้ามตรงนี้ไม่ได้ ก็อยากจะหันไปหาสิ่งที่มันขาวไวใสเร็ว หรือว่าไปเสิร์ชหาข้อมูลต่างๆ พอไปใช้สิ่งที่บอกว่าเห็นผลปุ๊บปั๊บ ใน สาม วัน เจ็ด วัน สิบสี่ วันต่างๆ อ่า บางทีเนี่ยใช้ไปปุ๊บกลายเป็นสารกัดลอก กลายเป็นสารที่ผลัดเซลล์ผิว whitening ที่แรงเหมือนกัน ทำให้การใช้ whitening ต่อเนื่องต่อเนื่องนานๆ ผิวเขาจะบาง สิ่งที่เกิดขึ้นคือไวต่อแสง แล้วฝ้ามันก็กลับขึ้นมาเป็น มันจะเป็นวงจรแบบนี้เลย หรือบางคนก็ตัดสินใจนะคะ ไปรักษาวิธีอื่น มีถามเข้ามาด้วยว่าเลเซอร์เนี่ยมันใช่คำตอบไหม ต้องบอกเลยว่าอาจากบทความต่างๆของคุณหมอผิวหนังเลย บอกว่าเลเซอร์เนี่ยไม่ใช่คำตอบของการดูแลฝ้า ไม่ใช่การดูแลวิธีแรกๆที่เราควรใช้ และก็ต้องทำความเข้าใจว่าถึงคุณจะเลเซอร์ไปแล้ว ถ้าหลังเลเซอร์ดูแลไม่ดีไปโดนแดดทำให้ผิวเราเนี่ยโดน ยู วี หรือความร้อน แน่นอนหลังเลเซอร์ผิวบางอยู่นะคะ โดนความร้อนฝ้ามันก็จะกลับขึ้นมาได้ เลเซอร์ก็ยังสามารถฝ้ามันก็ยังกลับมาได้อีกค่ะ อันนี้คือคำตอบ แต่การดูแลที่ถูกวิธีเกดจะแนะนำว่ามันก็แบ่งด้วยกันอยู่ สาม ส่วน ดูแลสุขภาพกาย ดูแลสุขภาพใจ รวมไปถึงใช้ครีมที่ตอบโจทย์และตรงจุด ทำไมต้องบวกรวมถึง สาม อย่างนี้ อันนี้เราพูดจากใจจริงเลยนะคะ เพราะว่าการดูแลฝ้าการดูแลผิวมันก็เหมือนกับการดูแลสุขภาพของเรา คนที่เป็นเบาหวาน คนที่เป็นความดันเนี่ยจะรู้ดีเลยว่าเราก็ต้องประคับประคองดูแลกันไป ทั้งส่วนของอาหาร ทั้งส่วนของการออกกำลังกาย ทั้งส่วนของการที่เราจะต้องกินยา เพราะว่าเบาหวานเนี่ยเขาต้องกินยาอยู่ ควบคุมน้ำตาล เหมือนกับฝ้า ถ้าเราเนี่ยดูแลแค่ทาครีมแล้วบอกว่าให้มันจางเลย มันก็จะยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าฝ้าเนี่ยมักจะเป็นในผู้หญิงและเกี่ยวกับฮอร์โมนด้วย เกี่ยวกับเรื่องของการพฤติกรรมของเราด้วย คนที่นอนดึก คนที่มีความเครียด มันก็ทำให้ฝ้าขึ้น แน่นอนเราก็ต้องบอกความจริงตรงนี้ว่ามันต้องบวกรวมนะหลายๆอย่าง ดูแลสุขภาพกายหรือยัง กินอาหารที่ดี น้ำดื่ม ต้องดื่มให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตร ผิวเราห้ามแห้ง อ่าแล้วก็ในส่วนของความเครียดใจนะคะ ก็คือเราจะต้องไม่เครียด ยิ่งเครียดระดับฮอร์โมนเราเปลี่ยนแปลง ก็จะทำให้ฝ้ามันขึ้นได้ และการดูแลถ้าเราดูแลอย่างถูกวิธี หาสารสกัดดีๆ ใช้ อันต้องบอกว่าไม่ใช่แบบใช้เป็นสิบสิบอย่างนะ ถ้าใช้ตัวที่ตอบโจทย์มันต้องไม่กี่อย่างเอง ตัวแรกคือบำรุง ตัวที่สองกันแดดสำคัญมากๆ ตัวที่สามการล้างหน้าต้องไม่แห้งตึง บวกรวมแบบนี้ผิวหน้าคุณจะดีขึ้นได้ค่ะ ก็เป็นคำตอบนะคะว่าดูแลมันก็ต้องประคับประคองไปทั้งสามส่วน และต้องอดทนสำหรับคนที่เป็นฝ้าลึก เพราะฝ้าลึกต้องใช้เวลาแต่มีโอกาสจางได้ค่ะ ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ และขอบคุณคำถามจากลูกค้าด้วย สำหรับใครที่กำลังกลุ้มใจเรื่องของฝ้าอยู่ อยากแนะนำชุดดูแลฝ้าของ KETHY สามชิ้น สาม ขั้นตอนง่ายๆนะคะ บำรุงด้วยเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ลดเม็ดสีเมลานิน เติมน้ำให้ผิว ผิวกระชับ แล้วก็ลดอาการแสบแดงแสบกร้าน บวกรวมกับตัวกันแดดและก็สบู่ในชุดเหยียบนี้นะคะ ทักเข้ามาได้ที่ KETHY ค่ะ